ส่วนมากเวลาพี่ๆเลามานี่เลขแต้วสิเข้าสามโตเลขแต้วสิเข้าสามโต
แม่น
คันบ่สามโตก็สองตัวตรง ส่วนมากเอาหลักๆเลยก่อนสิฮอดหวยไทยเนาะค่ะ
อืม
จะเป็นหวยประเทศเพื่อนบ้านก่อน
ผู้ใดอยากเอาไป
จะเข้านะคะ
เพื่อนบ้าน
มื้อนี้ตัวเนี่ยเพื่อนบ้าน
แม่นค่ะ
เอา
เอาไป
ขออนุญาต
มื้อนี้
เพื่อนบ้านก่อนก็ได้อ่ะ
เด้อปู่เอ้ยตากับยายเอ้ยกะขอพรให้กับ
ขอปู่ขอย่า
FC เด้อมื้อนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ถือว่าเป็นงวดแรกเด้อปู่กับย่าที่แต้วกะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับน้อง
อ่ะสวัสดี
สวัสดี
แต้ว
ครับน้องแต้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
โอ้สุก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 
<laughs>
มื้อนี้เป็นมื้อจังไดเฮา
มื้อนี้เป็นมื้อจังได๋เอา
คือจังหวัดศพจังหวะพอดีเป๊ะแท้น้องแต้ว
จ้ะ อันนี้พวกหมู่พี่ๆทีมงานบ่ได้นัดกันเด้อค่ะนี่เพิ่น
เนาะ
บ่
ก็บ่ฮู้เด้ว่าน้องแต้วมาเนาะค่ะ
แม่น
อันนี้แต้วหล
อ่า
ดวง
บจากองค์ปู่พญานาค มาหลบนำแม่ร่างเนาะค่ะ
แต่
เป็นหยังคือหลบติเลขถูกคักถูกแน่เนาะค่ะ เดี๋ยว FC เพิ่นก็สิว่าฮ้ยมึงถูกตรงไหนอีกก็สิว่า
เออ
ก็ตั้งแต่แต้วเนาะค่ะสร้างองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะก็มี FC เนาะค่ะก็มีสายบุญน่ะค่ะเป็นชาวบ้านเนาะค่ะเพิ่นก็พากันไปกราบไปไหว้ค่ะหมู่เพิ่นก็พากันถูกเลขเนาะค่ะก็สิมีการดราม่าก็สิว่าเราอยู่ดอกโอ๊ยพอเลขออกแล้วจั่งเอามาเว้าเนาะค่ะก็เพราะว่าต้องเข้าใจเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่ได้มีเวลาเนาะค่ะมาออกช่อง
อืม อืม
YouTube อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเด้อค่ะนี่ อันนี้มาแบบ
บ่ได้นัดเด้นี่บ่ได้นัด
อืม
บ่ได้นัดกันเด้อค่ะนี่
มาพ้อโดยบังเอิญเลยนี่
บางเที่ย YouTube ก็บ่มีเวลาไปหาน้องแต้ว
เออ
แม่นค่ะ ต่างคนต่างยากค่ะ
มันบ่ตรงกัน
เพราะว่าน้องแต้วก็อยู่
ยโสธร
ยโส
ค่ะ
นะครับบ่ค่อยได้แล่นมาหากัน
ค่ะ
ก็บ่มีโอกาสนะครับสำหรับแนวทางของน้องแต้ว
ค่ะ
ถ้าบ่ได้ลงในช่อง YouTube ก็ลงในช่อง
ในหลายกลุ่ม
กลุ่มเนาะ
กลุ่มค่ะส่วนมากสิเป็นใน LINE กลุ่มค่ะ
ในกลุ่มของน้องแต้ว ครับในกลุ่มของน้องแต้ว
อืม
จ้ะ
นะครับ
ก็ที่สำคัญเนาะค่ะ ขอแสดงความดีใจเนาะค่ะกับ FC เนาะค่ะที่ว่าบ่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะ วันพุธนะคะมื้อวันพุธว่าหั้นเนาะ แตกเนาะค่ะ แตกตรงๆเนาะค่ะ แล้วก็สิมีแต้วส่งให้ FC เนาะค่ะ จะมี 06 09 แล้วก็ 73 เนาะค่ะ เป็นส่วนมากมันเป็นเลขหวยไทยเนาะค่ะ พอหวยไทยเรา มันบ่เข้าเนาะค่ะเราก็มาส่งให้ FC เป็นหวยลาวเนาะค่ะ
ครับ
บัดทีนี้ก็ถือว่าเนาะค่ะ FC เพิ่นก็มีโชคมีลาภนำแล้วก็สำหรับบางคนเนาะค่ะ เพิ่นไปจุดธูปเนาะค่ะ ขอองค์ปู่พญานาคของเราเพิ่นก็ได้87ตัวเดียวค่ะ ตัวที่3เพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นได้87แต่สำหรับตัวเลขของน้องแต้วปล่อยไปงวดว่างหั้นเนาะค่ะ
ครับ
แต้วปล่อยไปก็น่าเสียดายค่ะ เกือบแม่นแตก3ตัวเนาะค่ะ อย่างที่ว่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ FC แต้วปล่อยไปเนาะค่ะ อัน จะมีเลข364เนาะค่ะ ตอนนั้นเนาะ มันก็มาออก563เนาะค่ะเกือบแม่นแตก3ตัวเนาะค่ะ
แม่น
FC บัดพอมางวดนี้เนาะค่ะ องค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ เพิ่นให้แหมค่ะ FC เพิ่นให้6เนาะค่ะ เพิ่นให้679เนาะค่ะ เกือบแม่นแตก3ตัวอีก2ตัวเพิ่นให้37เนาะค่ะ ก็ออก36 ก็ถือว่าเฉียดเนาะค่ะก็ถือว่าเฉียดอยู่บัดทีนี้แต้วก็ บางคนเพิ่นก็สิบอกว่าเอ้ามันคือหลายตัวแท้มันก็บ่แม่นหลายตัวเด้อค่ะ FC พอมามื้อนี้ก็ถือว่า FC ก็สิมีโชคมีลาภนำอยู่ดอกคิดว่าเนาะค่ะเพราะว่ามื้อแลงนี่เป็นหวยประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะ บ่แน่อาจจะแตกอีกเนาะค่ะเพราะว่าขอแจ้งบอกข่าวให้กับ FC เนาะค่ะเพราะว่าน่าจะเป็น เดี๋ยวแต้วสิแจ้งอีกเที่ยหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าสิมีการกองยาวเนาะค่ะแก้บน เพราะว่างวดว่างหันเนาะค่ะ ถูกเลขกันเนาะค่ะถูกบ่ว่าจะเป็นหวยไทยเนาะค่ะหวยรัฐบาลไทยแล้วก็หวยรัฐบาลหวยลาวเนาะค่ะหวยประเทศเพื่อนบ้าน เพิ่นถูกกันเพิ่นก็เลยแต้วก็กำลังประสานงานกันอยู่ว่าจะเอามื้อใดเนาะค่ะ
บวงสรวง แก้บนอยู่
แก้บนค่ะแก้บนองค์ปู่พญานาคค่ะ
พญานาค อยู่ไสอยู่
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะอยู่บ้านเนาะค่ะอยู่บ้านหนองแวง
อืม
ขอเรียนเชิญเนาะค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ๆเด้อค่ะขอเรียนเชิญไปร่วมพิธีได้เนาะค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกเที่ยหนึ่งว่ามื้อใดเนาะค่ะเดี๋ยวจะประสานงานกับพี่ๆทีมนักข่าวอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะฝากกดติดตามไว้เด้อค่ะ FC ถ้าจะเข้า งวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่3เนาะค่ะขององค์ปู่พญานาคของเฮาที่เฮาสร้างเสร็จเนาะค่ะ สำหรับ FC ผู้ใดอยากจะร่วมงานหรือว่าไปร่วมพิธีก็เรียนเชิญได้ค่ะ
ครับ มาวันนี้ก็
อ่ะมามื้อนี้ก็
มันก็จะได้
บ่ให้ขาดดอกค่ะ
บ่ให้ขาดเนาะ
มาแล้วก็สิบ่ให้ขาดแล้ว
เออบ่ได้ให้ขาดไม้ขาดมือเด้มาฮอดมาถึงแล้ว
บ่ได้นัดอีหลีเด้บ่คิดว่า
<laughs>
น้องแต้วสิกลับมาบุรีรัมย์เนาะ คิดว่าอยู่ยโส
มาสาวๆนะ
มาเช้าๆมา
มาพ้อจ้อย
มาพ้อพอดีเอ้า
มาพ้อ
FC เพิ่นก็ถามหลายอยู่เดะค่ะว่าน้องแต้วทำไมไม่เห็นออกช่อง YouTube พะนะหายไปสองงวดเนาะค่ะเนาะ
สองงวดสองงวด
สองงวดตั้งแต่มื้อบ้านทลาดของเราเนาะค่ะตั้งแต่94เนาะ
อืม แม่น
แล้วก็ต่อมาก็ถือว่าสองงวดเนาะค่ะหายไปบ่แม่นหายไปไสดอกค่ะ
สองงวด
ไปลี้ก่อน
ไปรีก่อนเด้ รี หลบจากทางยโสมาหลบทางบุรีรัมย์ต่อเด้ทีนี้
มาหลบก็บ่พ้นดอก มาพ้อพอดี
หลบก็บ่พ้นอีก <laughs> หลบก็บ่พ้น
มาแล้วจั่งใดก็ต้อง ได้ตัวเลขตัวเนาะแนวทาง
เอา หม่องนี้ตัวหม่องเคยให้โชคให้ลาภสามตัวนี่
เจ้าแม่ตากบนะคะ
เจ้าแม่ตากบนี่
แม่น หม้องเขามาถ่ายตอนนั้นเนาะ
นี่ล่ะนี่หม่องนี่ล่ะอยู่ใต้ต้นตะขบนี่แหละเนาะ
นี่ล่ะของมันสิขลัง
เอออยู่หน้าศาลปู่ย่านี่แหละ
แต่แต้วมีในใจแล้วเด้อค่ะ FC มาหม้องนี้เที่ยใดนี่มีความ
อืม
อืม
รู้สึกเพราะว่าแต้วมีในใจปึ๊บเนาะบ่คิดว่าพี่ๆทีมงานเพิ่นสิมาเดะค่ะ
อืม
แต้วคิดว่าเลขนี่จำได้บ่ FC มันใกล้ฮอดแล้วเดะ
อืม
ช่วงเดือน หยังก่อเมษาพฤษภาเนาะแม่นบ่คันจำบ่ผิดเดะ
แม่น
ช่วงพฤษภาเดะค่ะ FC 503จำ
แม่น
แม่นแม่นงวด
ได้บ่
นี่ล่ะ
503นี่สามตัวตรงนี่อยู่นี่
จำได้บ่ค่ะ FC มัน
แม่น
ใกล้มาฮอดแล้วเดะนี่
แม่น
นี่แหละเจ้าแม่ตะกบ 503นี่แหละนี่
ค่ะ แต่แต้วมีความมั่นใจว่าเลขงวดนี้มักศูนย์แหม
มื้อนี้
มักศูนย์
มักศูนย์ที่มีศูนย์ติ
มักศูนย์ แม่น
สิมีศูนย์บ่
มีศูนย์มีเก้าบ่งวดนี้
แม่นค่ะคิดว่ามีศูนย์มีเก้า
อันน้องแต้วมักตัวใดงวดนี้คิดมักอะ
คิดมักในใจเด้อค่ะ FC มักในใจมีส่วนตัวอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
แต้วมัก930แหม
อ้าวเขียนเลยตัวกระสัน ชอบเอา
ฮะ
คิดมักคิดชอบก่อนนั่นแหล้ว
คิดมัก
930
930เขียนเลย เดี๋ยวมื้อนี้
จะให้น้องแต้วจับ
จะให้น้องแต้วจับปิงปองนำ
ปิงปองอีกเพราะว่าเขาเคยให้
แต่ว่า
ได้โชค
แม่นเพราะว่าเขาเคยจับปิงปองอยู่นี่ได้โชค แล้วก็เป็นทีมนี่ดิมาไทย
สามตัว แม่นบ่โอ้เตี้ย
ถ้าเป็นทีมอื่นนี่ไทยบ่ค่อยถือเลข <laughs>
เอ้า <laughs> หัดว่าอีกละ
เอาแม่น
อืม
เอาสังเกตเบิ่งได้เฮาไปถ่ายน้องแต้วยามใดนี่ ถึงยามนั้นเด้
ตัว
เว้นแต่ว่าไอ้เฮาติดงานจังซี่คันเฮาบ่ได้ไปถ่ายปั๊บนี่
เนาะ
ผิดเลยเด้
แปลกเดะแปลกอยู่
อืม
ถ้าเฮาไปถ่ายปุ๊บนี่
ที่ ถ้า FC เพิ่นเห็นเนาะค่ะเนาะ
น้องแต้วตัวเลขมักจะเข้าเด้
ตอนเวลาแต้วไปจั่งบ้านทลาดเห็นบ่ค่ะ FC ตอนพี่ๆทีมงานไปเห็นบ่ออก94ก็94ตรงๆแหม
พอเฮาไปปุ๊บนี่ได้ถือทุกเที่ยเด้
เนาะค่ะ แม่นถูกตลอด
เอาตัวใดก็ชอบ
930ค่ะ
930เอาเขียนเต็มๆเลย930พี่น้อง
จ้ะ
FC ก็ไปตัดเอาเด้อนี่สำหรับ
อันนี้คือเลขชอบกันเนาะ
เลขชอบ
เดี๋ยวรอ มือ
930นั่นๆๆสิไป 903เหรอ
มันจะเขียน03 ได้บ่นี่
เอาโลดนั่นล่ะเพราะ
ตัวเดียวกันแล้วเนาะ
โตเดียวกันนั่นล่ะไป
เอา 903 930ก็ไปตัดเอา
<laughs>
มันเขียนเลข0ก่อนแล้วแหม
นั่นล่ะบ่แม่นแม่นแล้วบ่
ที่จ ริงน้องแต้วบอก
เออ 930
930แต่ว่ามือแอดมินเขียนไป903บัดนี้เอา
จ้ะ
ตัวเดียวแล้วบ่น้องแต้ว
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ตัวเดียวนี่ล่ะค่ะ
มีซ้ำนี่บ่
แค่นี้บ่
มักแค่นี้
มักแค่นี้ค่ะเดี๋ยวให้ FC เพิ่นถ้าเบิ่งมื้อแต้วสิไปแก้บน
สิได้ตัวเดียวกันบ่ติ
ว่าสิได้ตัวเดียวกันบ่เดี๋ยวมื้อนี้แต้วสิจับปิงปองให้กับ FC นำ
เอา เดี๋ยวให้น้องแต้วจับปิงปองอีกครับ
อ่ะเดี๋ยวไปจับปิงปองเลย เดี๋ยวตัวเลขถ้าเบิ่งพร้อมกันเทียเดียวเด้อพี่น้อง
ว่าที่ จับปิงปองออกมาตรงกันบ่
แม่นค่ะ
รออีกสักครู่หนึง
เลขชอบนี่เขียนแล้ว
ปิงปองกับของเฮาก็เคยเข้าเด้เนาะตอนนั้น92
นะครับ
แมน
จำได้บ่พี่โอ๊ยก็ออกคักเก่าแน่92ก็ได้ออกดูคักดูแน่
แมนเขา 92 97 แมน
เอา
แม่นวะคันพี่มาถ่ายเป๊ะโลด
<laughs> ไปค่ะจับปิงปองด้วยกัน
จับอยู่นี่แหละปิงปองอ่ะ
ไปตากับยายก็ขอพรให้กับ
ขอปูขอยา
FC เด้อมื้อนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะค่ะถือว่าเป็นงวดแรกเด้อปู่กับย่า ที่แต้วก็ มาขอปู่กับย่าอีกเที่ยหนึ่ง ขอให้ปู่กับย่านี่ เอาใส่3โตโลดคือจั่ง503นี่ล่ะเพราะว่ามันใกล้ฮอดมื้อละ <laughs> สาธุเด้อปู่ย่าเอ้ยเอาสิให้ FC เพิ่นเสี่ยงดวงเนาะค่ะเนาะเสี่ยงเบิ่งมื้อแลง ขอให้ปู่กับย่านี่ขอให้แตก3ตัว2ตัวตรงเด้อเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ก็ได้ขอให้เปิดทางให้แก่ลูกแก่หลาน
จับแล้วจับแล้วจับแล้วเตรียมเขียนเตรียมเขียน
ถ้าตัวใด มันสิออกอีหลีก็ขอให้จับใส่อยู่ใส่มือลูกหลานนี่ล่ะ
เอาสองตัวก่อนเนาะ
ตัวแรก
เอาสองตัวก่อนบ่
เอา 2ตัวก่อนนะคะ FC
ครับ
สองตัวก่อน
สองตัวก่อนตัวไหนครับ
นั่น 7
7 อ้าว้
โอ บ่ค่อยชัด
นี่7นะครับ7 เด้อ
7 7 7 เด้อค่ะ 7เด้อ
หันให้เบิ่งแน่อ๋อเลข7 เอาพี่น้องเลข 7นะครับ
อ้าว 7นะครับ
เขียนไว้ก่อนเลยสองตัว
7 ค่ะ
7มาแล้วหนึ่งตัว เอาลงขึ้นบ่
เขียนข้างล่างเขียนข้างล่างเลย
เอาลงคืน้เนาะ
เด อปู่กับย่าเอ้ยเอาแม่นๆเด้อมื้อแลงเด้อให้ FC เพิ่นให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นได้เอาเงินมาเที่ยวสงกรานต์เด้อ
7อะไรรอลุ้นนะครับ
เต้นเต้นเต้น โอ้ย78พะนะมึงหัน
เอา
7
คือบ่ได้จังซี่
7 8
บ่เป็นหยังสองตัวมัน
ห้วยตั้งแต่
ขึ้นบนแล้วมันก็อาจสิลงล่างเด้เออ
63 แม่นตั้งแต่ 63 36ก็ยังออกได้เนาะ
เออ
78มันสิออกบ่ได้
เอา
บัดนี้3ตัว
สามตัว
เอาแม่นๆเด้อปู่กับย่าเอ้ยเอาแม่นๆเด้อปู่กับย่าเอ้ย
3ตัวนะครับ <laughs>
ขอให้ใส่3ตัว2 ตัวตรงเด้
ครับ ขอสามตัวก่อนครับบัดนี้
อ
อ้าว
นั่น
9มาแล้ว
เก้าฮ่าฮ่า
9
เห็น
ฮ่าฮ่า
มาแล้ว
ไหม
บ่แม่นสิมาตัวเพิ่นมักนี่บ่
9 มาแล้วเด้อค่ะ
มาแล้ว 9
FC
9มาแล้วเด้อ9
9 9มาแล้วนะคะ
เอา
เก้าหยังเก้าหยัง
เอาเก้าหยังเนาะปู่กับย่าเอ้ย
ขอให้ตรงกับเลขมักเด้อ ตรงเลขมักเด้อ
ตรงเลขมักบ่เนาะ
ยังว่าเก้าหยัง
ฮึบ
เออ
7
97
97โอ้ยคือหมันแต่ 7แต่ละเฮ้
9 7 เอา
ห่วยคือหมันตะเกียบแท้เนาะงวดนี้
สิมา
9 7
7 แต่บ่งวดนี้
<laughs>
9 7ลุ้นตัวที่3
อีกตัวหนึ่ง
ตัวที่3 เด้อค่ะ7หยังเนาะถ้าเป็น970นี่คือผู้ขามักในใจอยู่แล้วเด้อหลักศูนย์งวดนี้
<laughs> เอาศูนย์ติดมือวะศูนย์ติดมือวะ
สิมีศูนย์บ่น้อ
ฮึบ
เอบ
ตัวสุดท้าย
ไสน้อ
ฮึบใช่ล่ะ
เอ้า
9 7 7
เอาคือได้แต่ตัวเก่า
เอาขึ้นจะให้ตัวนี้เนาะ
เอา ได้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ละเอาพี่น้อง
เอา
ให้ตัว
เฮ็ดจังไดแล้ว
เพิ่นให้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้องเอา
นี้ ครับผมเอาสรุปแล้วน้องแต้วเนาะ
เอา
เอาให้น้องแต้วโชว์เลย
โชว์ให้แน่บาทนี่เขียนแล้วแล้ว
เอาเบิ้ลมันก็เคยมาดูแล้วล่ะ
ข้างบนนี่เลขชอบ903
แมน อ้าว
จับปิงปองให้วันนี้นะคะ
จับปิงปองได้78นี่พี่น้อง เห็นบ่กล้องทั้งพุ่น
ครับ
<laughs> เห็นบ่ค่ะ
สรุปแนวทางของน้องแต้วนะครับ16
อ่ะ
เมษายน 68 เลขชอบน้องแต้วก็คือ903หรือว่า
ค่ะ
930ส่วนจับปิงปองได้78กับ977นะครับพี่น้องอยากเอาไปเพื่อนบ้าน ก็เอาไปก่อนได้เลยเด้อนะครับผม
เอาไปเสี่ยงดูค่ะ บ่แน่เด้ห่าส่วนมากเนาะค่ะจะไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนเวลาแต้วบอกจั่งซี้เนาะค่ะ FC
เอา เอาผู้ใดอยากเอาไปเพื่อนบ้านก็เอาไปก่อนก็ได้เนาะ
แม่นค่ะแต่ยังไม่สรุปนะคะ
ครับ ครับ
ยังไม่สรุปอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางให้กับ
แนวทาง
ครับ
FC ไว้ก่อนเนาะค่ะแต่วันที่สรุปจริงๆก็คือเดี๋ยวหามื้อหาเวรก่อน
มือบวงสรวงพญานาค
ครับ
<laughs> จะ
เนาะ
แก้บน
แก้บน
ครับ
จ้ะแก้บนเพราะว่า
โอ้
FC เนาะค่ะเพิ่นถูกหลายเนาะค่ะเพิ่นถูกเลขประเทศเพื่อนบ้าน ที่แต้วปล่อยไปเนาะค่ะแต้วปล่อยไปเพิ่นเนาะค่ะจะมี37เนาะค่ะจะมี37แล้วก็จะมี0609เนาะค่ะเพราะว่าเป็นตัวเลขส่วนมากจะเป็นหวยไทยน่ะล่ะแต้วปล่อยเพิ่นก่อนบัดพอดีหวยไทยมันบ่เข้าแต้วก็เลยว่าให้
อืม
FC นี่เอาไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะส่วนมากเนาะค่ะประเทศเพื่อนบ้านของแต้วน่ะจะบ่ค่อยมีแบบว่าพลาดเนาะค่ะส่วนมากจะเข้านะคะ FC จะเข้าตลอดเนาะค่ะ สำหรับเนาะค่ะ FC ผู้ใดผู้เพิ่นได้ติดตามแต้วแล้วเนาะค่ะก็ ขอให้เฮงๆปังๆนำกันค่ะก็สามารถโทรมาได้เนาะค่ะอยากจะเอาไปเสี่ยงประเทศเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะเที่ยสิฮอดหวยไทยเฮาเนาะค่ะส่วนมากเพิ่นสิติดตามประเทศเพื่อนบ้านหลาย
ครับ
เอาง่ายหมองหน่อยหนึง
สรุปตัวเลขนะคะที่แต้วชอบก็คือตัวนี้นะคะ903เด้อค่ะ FC แล้วก็จับปิงปองนะคะอันนี้เป็นเลขจับปิงปองได้ก็คือ78เนาะค่ะอย่าลืมมันก็สามารถออกได้คือกันเนาะค่ะที่ว่ามันออก87แล้วแม่นบ่มันก็ออก78ได้ข้างล่างคือยัง63นั่นล่ะค่ะยังมาออก36เนาะค่ะสามารถนะคะโทรมาหาแต้วได้นะคะเบอร์โทรนะคะ0637462840นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เนาะค่ะอยากเอาไปปลดหนี้ปลดสินหรือว่า
แม่น
FC อยากมีโชคมีลาภก็สามารถโทรมาได้ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณน้องแต้วมากครับ
อ่ะโอเคนะครับ
จ้าจะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ